อุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงัน ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากพื้นแผ่นดินใหญ่ แวดล้อมด้วยสุนทรียะทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์และสายธารน้ำตกมากมาย อีกทั้งมีโบราณสถานที่สำคัญซึ่งสะท้อนความเป็นชุมชนเกาะพะงันครั้งอดีตกาลควรค่าต่อการอนุรักษ์ด้วยเหตุนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้พระครูสุพัฒน์ธรรมาภิรมย์ วิทูลธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดราชเจริญ ตำบลเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ทำการสำรวจพื้นที่ป่าไม้ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ และได้ก่อตั้งวนอุทยานน้ำตกแพง และได้มีการส่งต่อภาระหน้าที่นี้ให้กับกรมป่าไม้ในขณะนั้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2532 กรมป่าไม้ได้ทำการสำรวจพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อผนวกเป็นอุทยานแห่งชาติ และได้ใช้ชื่อว่าอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงัน รวมพื้นที่ทั้งหมด 39,226 ไร่ หรือประมาณ 62.76 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 37.36% ของพื้นที่ทั้งเกาะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนทอดยาวตามแนวทิศเหนือจรดใต้มีที่ราบทางทิศใต้ของเกาะ มียอดเขาหราเป็นยอดเขาที่สูงที่สุด ซึ่งมีความสูงประมาณ 635 เมตรจากระดับน้ำทะเล อากาศโดยทั่วไปจัดอยู่ในเกณฑ์อบอุ่น อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีประมาณ 27 องศาเซลเซียส เดือนที่ร้อนที่สุดได้แก่เดือนเมษายน และเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่มีปริมาณน้ำฝนมากที่สุด ในเขตอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงันสามารถจำแนกชนิดของพันไม้ได้ตามประเภทของป่าคือ ป่าดิบชื้น มีพันไม้ที่สำคัญได้แก่ ไม้ยาง ไม้ตะเคียน ไม้กอ ไม้พวา และไม้ตำเสาเป็นต้น สำหรับไม้พื้นล่างประเภทหวาย ระกำ หลาวชะโอน ตลอดจนกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ และกล้วยไม้ที่มีลำต้นใหญ่ที่สุดในโลก คือหางช้างหรือเพชรหึง ซึ่งดอกมีกลิ่นหอมชื่นใจ และเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำอุทยานแห่งชาติ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด เช่น หมูป่า ลิง พญากระรอกดำ ที่สำคัญคือกวางป่าหรือกวางม้า ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติ ตามประวัติศาสตร์ได้มีการปล่อยกวางป่าคู่แรกในสมัยรัชกาลที่ 6 และในปัจจุบันนี้ได้มีการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมาก ในเขตอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงัน ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย ได้แก่น้ำตกธารเสด็จ น้ำตกธารประเวศ และน้ำตกธารประพาส ซึ่งน้ำตกทั้ง3แห่งนี้ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และยังมีน้ำตกอีกแห่งหนึ่ง คือน้ำตกแพง ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงัน ที่นี่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกแพงโดมศิลา ซึ่งเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ สามารถมองเห็นอาทิตย์อัสดงได้สวยงาม และยอดเขาหรา เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งผู้นิยมพิชิตความสูงต้องไม่พลาด ย่อมควรค่าแก่การภาคภูมิใจ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นเกาะพะงันได้ทั่วทั้งเกาะ ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 635 เมตร ในการบริหารงานของอุทยานแห่งชาติธารเสด็จเกาะพะงัน มีมาตรการการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดว่าด้วยกฎหมายป่าไม้ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จัดการฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สำรวจพื้นที่ จัดการปัญหามวลชนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการอุทยานแห่งชาติ เพื่อคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่เคียงคู่เกาะพะงันอย่างยั่งยืน ที่สำคัญเป็นความภาคภูมิใจของชาวเกาะพะงัน ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งของแผ่นดิน คือมีพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีถึง4พระองค์ ได้เคยเสด็จประพาสสถานที่แห่งนี้ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบัน โดยเฉพาะรัชกาลที่ 5 ได้ทรงเสด็จประพาสถึง 14 ครั้งตลอดรัชกาลของพระองค์ ดังมีรอยจารึกพระประมาภิไธยอักษรย่อพระนาม ซึ่งเปรียบเสมือนพระบรมราชานุสรณ์แห่งองค์พระมหากษัตริย์ ที่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกไว้ อันยังคงทรงสถิตยั่งยืนอยู่ตามก้อนศิลาผาหินต่างๆ ตราบจนถึงวันนี้ โดยชาวเกาะพะงันทุกคนได้ยึดถือสถานที่ทุกแห่งเป็นทานศักดิ์สิทธิ์ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ด้วยการพร้อมใจทำนุบำรุงรักษาต้นน้ำให้อยู่ในสภาพที่เอื้ออำนวยต่อการดำรงอยู่แห่งทาน โดยการยุติการทำลายแผ้วถางป่า อันเหลืออยู่น้อยนิดในเกาะพะงัน ด้วยจิตสำนึกที่ว่า คือหน้าที่ของพลเมืองเกาะพะงันทุกคน